เอออันนี้ลองนี้ดูก่อน
อาร์ติเนแจกชุดเดียวแตก สปีดไฟครึ่งแม็ก
โอเค อันนี้ ulti ต่อไป ulti นะ ไปตรงกลางข้างล่างก่อน
สปีดไฟครึ่งแม็กไอ้นี่ แม็กหนึ่ง เอาตรงไหนดีอะ
มันแยกกันพี่
สปีดไฟเหลือ10 ลูก
แต่ว่าถ้าเป็นระเบิดไฟก็เร็วอยู่นะ ผมลองแล้ว
ไอ้นี่ยิงไม่แตกแอลสตาร์ร้อนก่อน
เออก็ต้อง Spitfire หน่อยแหละ
แอลสตาร์ร้อนก่อน อาจจะแก๊ส
ผม
เอ้า
トラップを設置する。すぐにデータが取れるだろう。ガストラップを設置する。
เอ้าทำไมมันแตกวะ What เดี๋ยวดุกยิงถังดิทำไมมันยิงแล้วมันหายวะ มันต้องถังแตกดิ
เออผมยิงไง
新しい変数を導入しよう。
ยิงให้มันแตกดิ
damage ขึ้นปะ
ไม่มี damage
ไปแต่ข้างหลังโดนนะเห็นปะ
หลังไหน
ข้างหลังเนี่ยโดนแก๊สนะโดนมันไม่กันอยู่แล้ว
ลองไปโดนดูดิ โดนว่ะ
ตอนนี้เหลืออะไร มี damage ขึ้นปะ
ไม่มี
ไม่มีแต่ว่ากันแก๊สได้หน่อยหนึ่งนะถ้าดูจากมุมเนี้ย พี่ปามาข้างหน้าถูกปะ
ปลาข้างหน้าเต็มๆเลย
อ่ะ ข้างหลังก็โดนกันหน่อยหนึ่ง
3 ลูก 3 ลูกลดไปครึ่งเดียว ตา7
70
เธอไม้
ก็หลายลูกอยู่นะ
3 ลูกลด3 ขีดอ่ะ เธอไม้น่าจะไกลสุดแล้วมั้ง
ใช้ไฟ ผมว่าไฟอ่ะคือไฟไว เห็นปะ
ไฟได้200
แล้วมันเก็บได้ด้วยนะ
damage มันขีดละ100อ่ะเท่ากับไฟได้2 ขีด
เออ เออ
อ่ะอันนี้ก็ลองคริปโต
ไม่เดี๋ยวขอลองระยะก่อน
ลองยาอะไร
เออระยะไงว่ามันไกลแค่ไหนพี่ให้พี่ อันนี้คือสุดแล้วนะจากตรงที่ผมอยู่อ่ะดูนะ
ไม่มี damage กระเด็นอย่างเดียวไม่ติด stun
กระเด็นไม่เออแต่ว่าก็คือไกลแล้วพี่กระโดดข้ามมันจะโดนไฟช็อตอะไรปะ
ไม่เหลือ
เออ
โดนไปประมาณ20อ่ะมันไม่ถึงขีดนะ
มันไว แต่ว่ามัน slow ไงได้ slow ขอลองข้ามบ้างได้ไหม
ไม่น่าโดนเองมั้ง
โดนเนี่ยผมปรับเป็นไฟนี่หมด
フラグを私の視界は良好だ。リチャージ中だ。
เคเบิลยิงเข้าป่าวะ
เข้าดิ
ไหนกลางโลกคิวดิ โอ้เคเบิลเข้าครึ่งหนึ่ง
ผมก็ยิงพี่ไม่ได้
อ๋อยิงโดนไม่ได้ โดนยิงไม่ได้โอเคคริปโต เฮ้ยฟิวอ่ะ ไม่ลองฟิวลองฟิวอ่ะ ฟิวมันจะทำลายได้ปะ ไปยืนหลังโล่ดิยืนหลังโล่ดิหลัง
ตายก่อน
ここに敵のキャッスルウォールだ。
โล่ใหญ่เลย ยืนให้ชิดเลยยืนให้ชิดเลย ชิดยัง
คิดละ
ナックルクラスターでも食ってる。
ไม่โดน damage เลย
โหฟิวกดทีเดียวคือโดนทุกอย่าง
อ่ะโดนโดน โดนบ้างโดนบ้าง
โดนทั้งหมดเลยนะ โล่ซ้ายขวาโดนหมดเลยฟิวอ่ะ
อ่ะ
กูแล้วแตกด้วยแค่สองลูก
อ๋อเขาก็ต้องทำมาเพื่อ
เฮ้ย แตกด้วยแค่สองลูก
เออ
สองลูกแตกด้วยเย็ดแค่ แก้ฟิวอ่ะ
พี่จะลองไอ้นี่ป่ะ
อยากคริปโตอ่ะ
เออลองฮิปโปดิ
เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองเอาไฟครอบดู ทำ
เดี๋ยวลองอันใหม่กัน
ナックルクラスターを放つ。
เดี๋ยวทำอันใหม่ให้
โหฟิวแม่งตัวแก้เลยอ่ะ
撃ってるぞ。
ไฟมาละ เอาไงดีใกล้ๆแม่งเลยไง
ダメージを食らってる。
พี่ลองเลยลองดูว่าไฟครอบไหม ก็ต้องโดนอยู่ดีป่ะ
ไฟโดนถ้ายิงแบบ โดน damage ด้วย อุ้ย300อ่ะ500ละ600 666แตก616แตก อันใหญ่กันได้666แม็กกี้ทีเดียวแตกวะ อ่ะมาเอาวันติ มายืนข้างหลังแล้วกลางโดนด้วย
ตีผมไปไหนวะ
全てを見通してみせる。
อ๋ออยู่นู่นโอเค
นี่ไง กลางโดนด้วย
ハードウェアリブートを実行する。
ไม่หาย ไม่ทำลายไม่มี damage
俺のドローンが壊された。
อืม <laughs> ก็โกง
กันในนี่ไม่ได้จ้ะแม็กกี้
ทะลุอยู่แล้วแม็กกี้ผมลองแล้ว
ไม่พูดถึงไอ้โดนไอ้เนี่ย เอาวัสันดีกว่า วัสันไม่ได้มันไม่ได้ทำลายนี่
ใช่
ก็เหลือแม็กกี้กับเลวานแนนเอาใบได้ป่ะ
ドリルで殺してやるよ。口を大きく開けな。ドリルで
ไอ้เหี้ยพลาด
มันไม่ทำลายแต่มันทะลุเห็นไหม
治療してやる。
ใช่ไหม
เกือบแตกเหลือขีดเดียว
อ้าวทำลายด้วยเหรอ
ทำลาย เหลือเลือดประมาณ 40
俺のキャッスルウォールが突破されたようだ。
อันติชนแล้วเป็นไงวะ ให้ลองบล็อกให้มันแบบออกไม่ได้ดิบล็อกแบบ เนี่ย อันติเป็นลูกบอลเด้งแม่งอยู่ข้างในอ่ะ ได้ยัง
ผมมีอันติอยู่แล้วบล็อกยังไงอะ
ก็ไม่งั้นก็ตั้งให้มันเป็นวงกลมให้มันออกไม่ได้อ่ะ
งี้เหรอ
กดอันติเลยเนี่ยกดอันติแบบสร้างเพิ่มอ่ะ ให้มันเป็นบังเกอร์แบบสมบูรณ์อ่ะ โหมันหายว่ะ
ほら、虫歯ならここにドリルがあるぜ。危険なお通りだ。
อะไรอะเมื่อกี้
มันเด้งออก
シールドがいる。
คงหมดแล้วล่ะ
พี่นัทลองตายได้ปะเอ้ยอย่าพึ่ง
ドリルを使う。
อะไร
โอเคพี่ลองตายอยากจะลองชุบให้ดู
キャッスルウォールが崩れた。失礼な奴らだ。
ตายอ๋อ
เออ
テルミットを投げる。テルミットを投げる。テルミットを投げた。アークスターを投げるぞ。アークスターを投げる。アークスターを投げるぞ。
เดี๋ยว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 แล้วผมจะเข้าไปชุบยังไง
ドリルで殺してやるよ。
ออกมาโล่งๆเดินคานมา มันจะหันหน้าทางซ้ายผมอะดูนะ
俺が来たからにはもう
เห็นปะ
ดันเลยดันเลยดันเลย
安心だ。
ปล่อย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  ปล่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยอาจจะได้แต่ผมอาจจะปล่อยช้าไป
เออลองปล่อยลองปล่อย
ผมมีกระเป๋าทองเดี๋ยวลองทิ้งกระเป๋าทองดูก่อน
フラグを投げる。フラグを投げるぞ。泣くよ。ダウンだ。
แป๊บนึงลองไอ้นี่ธรรมดา เกาะม่วงเกาะฟ้าธรรมดาดู
ああ、
อยู่ที่น็อกดาวน์วะ
これで立てるな。
อยู่ที่น็อกคือความโล่ของเกาะอยู่ที่น็อกดาวน์เวลาเท่าเดิม
อ่ะไม่ว่าจะปล่อย
ลองดูไงให้ลองดู
จะได้ไถเพื่อนไปตกเหว
フラグを投げる。
誰も置き去りになんかしない。
ปล่อยได้ด้วยดันดันดันกดละดันกดละดันนะ
เอาได้ได้ ได้ได้
お前が必要なんだ。
กดละดัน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  ดันเรื่อยๆดันแบบพอจะสุดแล้วปล่อยอ่ะ เออดันดัน <laughs> ได้เกียร์แล้วตอนเดี๋ยวไถเพื่อนไปตกเหว
お前が必要なんだ。
<laughs> ลากไปตกเหว
<laughs>
戦いは続いているぞ。
เออได้เกียร์เลยแบบ
เฮ้ยเพื่อนมาดิเพื่อนเพื่อนมาดิเพื่อน
ยบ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 
เออเออ
เลือกวิว
ドリルで穴を開けられると言ってえぞ。
ไป